ห่วงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมกล่าว ถวายความอาลัย ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย อาสาทิตนาย ใจไทยนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้า เหล่าสรพัญญะ คณะ เพชรโพธิ์ดก น้อมถวายความอาลัย ด้วยสำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ขอนแก่นเมืองมหานคร ตาอ่อนสอนสองร้อยยี่สิบแปดปี เป็นศูนย์รวมประเพณีขอเชิญน้องพี่ร่วมกันทั่วหน้า ยี่สิบแปดพฤศจิกานำบวงสรวงเทวาศาลหลักเมืองขอนแก่น สักการะ ท้าวเพียเมืองแผ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแดนขอพรน้ำพา ยี่สิบเก้าพฤศ จิกาถึงสิบธันวามีเทศกาลทุก ปี ขอเชิญเดินน้องพี่มาเที่ยวงานไหมนานาชาติเชิญมา ขบวนแห่ตราการตาเชิญท่านมายกระดับเมืองคอน ตาอ่อนสอนอัตลักษณ์หมอลำเสียงแคนหัวลำวิถีนำงามใหม่ ผูกเสี่ยวเที่ยวกาชาดยิ่งใหญ่เที่ยวชมผ้าไหมมัดหมี่พื้นบ้าน นิทรรศการยี่สิบหกอำเภอช่วยอุดหนุนแน่เด้อของดีโบราณ เชิญที่คุ้มวัฒนธรรมประกวดหมอลำดนตรี อีสาน กล่อมลูกกล่อมหลานพร้อมทั้งกลองยาวฟังเสียงแคนหาวเจ้าใส่เสียงลำ ประกวดร้องสารพันทำนองพื้นบ้านอีสานเพิ่มพูน สมกับเป็นเมืองดอกคูณสุนรวมน้ำใจผ้าไหมเมืองงาม เหนื่อยชมงานไปเดินริมน้ำดอกคูณงามสีเหลืองอ่อนอ่อน ริมบึงแก่นนาครเมื่อยามแดดอ่อนโพดงามหลายแท้ แห่ไหว้พระธาตุวัดคำเหลืองอารามพระธาตุคำแก่น ไดโนเสาร์ลืมบ่นอแฟนบ้านงูจงอางชื่อเสียงลือกอง ล่องเรือหาดบางแสนสองทิวทัศน์น่ามองหาดพัทยา มองเห็นแต่น้ำจอดฟ้าฝรั่งบางคายังมาเที่ยว ชม
ผ่านไปผ่านมานะครับ
กราบกงผู้ปราภาชัยหินก่อนลำไยบ่อน้ำสักที
มีสว่างนะครับบ้านโคกสะอาด
ผู้เปลือยน้อยให้ซอยโดนจิตใครคิดได้ไป ขอให้สู้ขี
เดินทางไป ยังหมู่บ้าน
แวบ้านฝางชมหินช้างสีข้าวโพดสาลีของดีข้าวโพดฟาง
ผูกเสี่ยวและงานกาชาด
สืบสานวัฒนธรรมเสียงเพลงเสียงลำเว้าคำพญา
มีโอกาส จับจองหาที่นั่ง
เว้าถึงเรื่องพัฒนาขอนแก่นนำหน้า เมืองหลวงอีสาน
โทรศัพท์ท่าน
ผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลแม่บ้านพี่น้องมีงานทุกท่านอ่อนสอน
รถในการชมการเชียร์
ผู้ว่าคนใหม่เรานา พัฒนาพี่น้องแก่นคอน
มีทริปแบบไหนนะครับ
ท่านวัฒนาชื่อเสียงดาชอนผู้ใด ฟังกลอนและจำให้ดี
พัฒนาท่านเราพร้อมด้วย
ขอเว้าเรื่องการศึกษาขอนแก่นรุ่นหน้ามหาลัยก็ มี
มามอบความสุขความอุ่น
ไป เบิ่งดูมีแต่แนวดีดีดารา ก็มีที่หนึ่งคือขอนแก่น
นะครับที่เดินทางผ่านไป
ได้ฟังแล้วเป็นจังได้ ถ้าสนใจให้ติดตามผลงาน
จะไม่มีการจำหน่ายบัตรขาย
คนอีสานนั้นจังแม่นดี ผมอ้อมอารีถ้อยทีอาศัยกัน
อยู่ด้านหน้านะครับหรือ
ช่วยคะแนนหน่อยกรรมการขอกราบตักท่านท่านผู้ฟังสารพัน
คนละร้อยสองร้อย
เสียงปรบมือ คือเสียงสา ขอพระคุณทุกท่าน
รู้สึกว่าจะเดินทางมาถึงกันเป็นที่เรียบร้อย
ผู้ ร่วมงานจงโช คดี
ก็ทำการแสดงเพื่อท่านผู้มีเกียรติที่รองนางผู้ท่านผู้มีเกียรติมาเลยนะครับ ช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานความรื่นเริงบันเทิงใจต่อจากนี้ไปนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมกับหมู่บ้านภูชมงานแห่งประเทศไทยบ้านโคกสะอาดตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นหมู่บ้านพินท็อปล่าวิลเลจ
ครับสวดสวดครับพี่น้องคร
ครั
บ
พร้อมที่จะหยิบยื่นความสนุกสนานนะครับพร้อมที่จะหยิบยื่น
ับ
ยืนเลยครับผม
ความสุขความบันเทิง ให้กับท่านผู้มีเกียรติ